สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ ก็วันนี้ว่างนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจันทวรเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้มาพร้อมกับใช้ AI ของ Samsung นะครับ EP 2 นะครับ ใช้ AI ของ Samsung วันนี้นะครับ ก็จะพาไปถอดเสียงบันทึกของเราให้เป็น text นะครับ จาก voice เป็น text หรือจากเสียงเป็นตัวอักษรนั่นเองนะครับ ก็ถามว่ามีรุ่นไหนทำได้บ้างนะครับ ณ ขณะนี้นะครับมีรุ่น S24 Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็น S24 S24 Plus และ S24 Ultra นะครับ แต่ข่าวแว่วๆมาว่าประมาณเดือนมีนาคมหรือเมษายนนะครับ คงไม่เกินนี้นะครับ ก็คงจะมี S23 Series ด้วยนะครับ ที่จะสามารถใช้ AI ของแบบที่ Samsung S24 Series ทำได้นะครับ <coughs> ก็ข่าวว่าจะมี S24 Ultra ทำได้อยู่แล้ว แล้วก็มี S23 นะครับ Series <coughs> ขออภัยนะครับ มี S24 S24 Series S23 Series นะครับ ที่จะทำได้ นอกนั้นก็จะมี Galaxy Tab S9 นะครับอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จำไม่ได้ละนะครับ เอาเป็นว่าทางด้านสมาร์ทโฟนนะครับ ก็มี 2 รุ่นนี่แหละนะครับS24 Series ทำได้ก่อน และตามด้วย S23 Series นะครับ อาจจะพูดวกไปวนมานะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยก่อนที่มันจะพูดติดๆขัดๆมากไปกว่านี้นะครับ วิธีนะครับการทำ voice เป็น text นะครับ ก็คือเราต้องบันทึกเสียงก่อนนะครับ เราต้องบันทึกเสียงของเราก่อน แล้วก็ค่อยมาถอดเสียงนะครับ ผมจะไปที่แอปพลิเคชันบันทึกเสียงของ Samsung เลยนะครับ
App Screen หน้าที่1จาก2 Samsung Folder เปิดโฟ Samsung ชอบเพิ่มแอปสี
เข้าไปนะครับ
Samsung ย่อวาดวิดีโอพักปุ่มหยุดปุ่ม 0226 หยุดปุ่มพักวิดีโอวาดปุ่มย่อปุ่ม Smart Switch ข้อความ Smart Tutor ไฟล์ Variable อินเทอร์เน็ตไฟล์ส่วนตัว
เดี๋ยวนะครับ
บันทึกเสียง
เจอแล้วนะครับ เจอบันทึกเสียงแล้วเข้าไปได้เลยครับ
บันทึกเสียง
ก็เมื่อท่านเข้ามาครั้งแรกนะครับ ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เขาก็จะถามว่าจะอนุญาตให้เข้าถึงที่จัดเก็บหรือไม่ อนุญาตให้โปรแกรมบันทึกเสียงบันทึกเสียงหรือไม่เป็นต้นนะครับ หรืออนุญาตให้แอปพลิเคชันบันทึกเสียงส่งการแจ้งเตือนให้คุณหรือไม่ ประมาณนี้นะครับแน่นอนนะครับสองอย่างนะครับ ข้างหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุญาตให้เข้าที่จัดเก็บ หรืออนุญาตให้ แอปพลิเคชันบันทึกเสียงนะครับเราต้องอนุญาตนะครับถ้าไม่อนุญาตนะครับเราก็จะไม่สามารถ ทำได้ นะครับ <coughs> เมื่อเราอนุญาตแล้วนะครับ เราก็ ปัดไปนะครับ
การบันทึกหนึ่งรายการ
อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับผมได้บันทึกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าผมจะมาบันทึกตอนนี้นะครับ เขาคงจะ ไม่อนุญาตให้ผมบันทึกเพราะว่าผม screen record อยู่นะครับก็คือ บันทึกหน้าจอไว้นั่นเองนะครับปัดไป
ลิ้นชักการนำทางปุ่ม
ปัดไป
ค้นหาปุ่ม
ค้นหาปัดไปเรื่อยๆ
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มเสียง001จุลภาค25วินาที22กรัมไก่พอพันจุด13 44
แสดงว่าผมบันทึกตั้งแต่วันที่22ที่ผ่านมาแต่ผมยัง ไม่ได้ มาทำคลิปนั่นเองนะครับ ถ้าเราจะบันทึกเสียงอีกล่ะให้เราปัดไปครับ
เล่นเสียง001จุลภาคปุ่ม
อันนี้ยังไม่ใช่นะครับปัดไป
Idle S T Record DTN ปุ่ม
นี่ครับตรงนี้นะครับเขาจะไม่อ่านว่าเริ่มบันทึกอะไรต่างๆนะครับ สงสัย อัปเดตคราวหน้านะครับก็ได้ข่าวมาว่าภายในเดือนมีนาคมนะครับก็จะมีการอัปเดต แพทความปลอดภัย มาด้วยนะครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวตรงนี้ก็แล้วกันนะครับใครที่ซื้อ S24 ซีรีส์นะครับก็จะมีการอัปเดต นะครับแพทความปลอดภัยในภายในปลายเดือนหรือต้นเดือนมีนาคมนะครับทำให้ เรานะครับสามารถ ทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเราหรือประโยชน์ คนที่มองเห็นก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเราปัดซ้ายปัดขวาถึงจะบอกนะครับ
เล่นตรวจพบไอคอนไมโครโฟนปุ่ม
นี่ครับ ตอนที่เราปัดครั้งแรกเขาไม่อ่านนะครับแต่พอเราปัดซ้ายแล้วก็ปัดขวามาโฟกัสที่เดิมเขาก็จะบอกว่าไมโครโฟนนะครับถ้าเราเคาะตรงนี้นะครับ เขา ก็ จะบันทึกให้เรานั่นเองแต่ผมได้บันทึกแล้วนะครับปัดซ้ายมา
เล่นเสียงเสียง001จุลภาคเล่นเสียง001จุลภาคปุ่ม
เพื่อ ความ นึกเห็นภาพเราลองไปฟังต้นฉบับของเขาก่อนครับ
การบันทึกภาพมาตรฐานเสียง001จุลภาคปุ่ม
สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบการถอดเสียงจากระบบ AI ของ Samsung Galaxy S24 Series ครับ จะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ ลอง ดูผลงานนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี่คือ การ บันทึกเสียงนะครับ
เล่นเสียง 001 จุลภาคปุ่ม
ก็คือเป็นต้นฉบับนั่นเองนะครับ แล้วเราจะถอดเสียงยังไงอ่ะถ้าเราต้องการอยากจะถอดเสียงนะครับเสียงที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะครับ ให้เราปัดซ้ายมาครับ
เสียง001จุลภาค0นาฬิกา0นาที25วินาที0นาฬิกา0นาที25วินาที22กรัมไก่พอพันจุด13 44
นี่ครับให้เราปัดมาตรงนี้นะครับของท่านอาจจะบันทึกไว้วันที่เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็อาจจะบันทึกวันเดียวกันกับผมหรืออาจจะบันทึก ก่อนหน้านี้ก็ว่ากันไปนะครับ ให้เราเคาะตรงนี้ครับเคาะเข้าไปครับ2ครั้งปึ๊บ
เสียง001
เมื่อเคาะเข้ามานะครับ ก็ให้เราปัดขวาไปครับ
เสียง001ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ตัวเลือกของผมปัดไป
ตรวจพบไอคอนไมโครโฟนปุ่ม
อันนี้คือ บันทึกเสียงนั่นเอง ปัดไป
ถอดเสียงบันทึกนี้เพื่อรับข้อความถอดเสียงแบบเต็มและสรุปโดยย่อเพื่อให้ตรวจสอบได้ง่าย
นี่ครับอันนี้ก็คือหัวข้อของเขานะครับฟังอีกครั้งหนึ่ง
ตรวจพบถอดเสียงบันทึกนี้เพื่อรับข้อความถอดเสียงแบบเต็มและสรุปโดยย่อเพื่อให้ตรวจสอบได้ง่าย
นี่ครับ เมื่อเจอแล้ว ก็ให้เราปัดไปครับ
ถอดเสียงปุ่ม
ถอดเสียงนะครับ เคาะเข้าไปเลยครับ2ครั้ง double tap นั่นเองนะครับเคาะเข้าไปเลย
เลือกภาษา
เขาก็จะให้เราเลือกภาษานะครับเราต้องดูว่าเสียงที่เราได้มาหรือเสียงที่เราบันทึกไปเราพูดภาษาอะไรถ้าเราพูดภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็ไปเลือกภาษานั้นๆนะครับ แต่ เมื่อกี้นะครับผมพูดภาษาไทยแบบงูงูปลาปลาของผมนั่นเองนะครับก็ให้ปัดขวาไป
เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
ปัดไป
Chinese China Mainland
นี่ครับอันนี้จีน
ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก English United States
อันนี้คืออังกฤษ
ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือกเพิ่มภาษา
นี่ครับ นี่ครับเพิ่มภาษา
ยกเลิก เพิ่มภาษาไม่ได้เลือกไว้ English United ไม่ได้เลือกไว้ Chinese China Mainland เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
อันนี้คือ
ภาษาไทยไทย
ภาษาไทยนะครับถ้าเรายังไม่ได้เลือกไว้ก็ให้มา
เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
เลือกไว้ตรงนี้นะครับหรือเราอาจจะเคาะ
ภาษาไทยไทย
ภาษาไทยตรงนี้เลยก็ได้นะครับให้เขาเลือกไว้ แล้วจากนั้นก็ให้ ปัดไปหาคำว่า
ถอดเสียง
นี่ครับถอดเสียงนะครับ
ยกเลิกถอดเสียง
มันจะมี
ยกเลิก
ยกเลิกจะมี
ถอดเสียง
ถอดเสียงถ้าเรายกเลิกก็แสดงว่าเราไม่กระทำการถอดเสียง แต่เราต้องการถอดเสียงให้เราเคาะตรงที่
ยกเลิกถอดเสียง
ถอดเสียงนะครับเคาะเข้าไปเลยครับ
บันทึกเสียง
ก็ต้องรอ นะครับก็คงรอไม่นานเพราะเราบันทึก ไม่ยาวนะครับเราบันทึกสั้นๆแค่20กว่าวิเองนะครับ ให้เราปัดไปเลยครับ
เสียง001
นี่ครับ
การแปลปุ่ม
การแปลเราสามารถแปลได้ด้วยนะครับเราสรุปแล้วเราต้องการจะแปลเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษก็แล้วแต่เรานะครับ ให้เราปัดไป
ค้นหาปุ่ม
ค้นหาปัดไป
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ปัดไป
ตรวจพบไอคอนไมโครโฟนปุ่ม
อันนี้ แน่นอนครับเป็นปุ่มบันทึกเสียงอยู่แล้วปัดไป
เลือกแล้วการถอดเสียงแตะ1จาก2
ปัดไป
สรุปแตะ2จาก2
เราต้องการสรุปเราสามารถสรุปตรงนี้ได้ด้วยนะครับคือบางทีถ้าเกิดเรา บันทึกแบบยาวๆ อย่างเช่นประชุมโน่นนั่นนี่นะครับ เราพูดยาวๆนะครับ มีเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราต้องให้ ถ้าเรามาอ่านนะครับ ก็คือมันจะยาวไปนะครับ เราสามารถให้ AI นะครับช่วยสรุปให้เราด้วย และสรุปนี่ก็คือเอาแบบมาตรฐานหรือแบบละเอียดด้วยนะครับ ถ้าเอาแบบมาตรฐานก็จะสั้นๆนะครับ แต่เข้าใจง่าย แต่ถ้าเอาแบบละเอียดก็จะยาวกว่านั้นนะครับ ปัดไป
ผู้พูดหนึ่ง
ผู้พูดหนึ่งแสดงว่าผมมีคนเดียวนะครับ ก็คือผู้พูดหนึ่งถ้าเรามี 4 คน 5 คนก็จะมีผู้พูด 1 ผู้พูด 2 ผู้พูด 3 นะครับ ถ้าเป็นอังกฤษก็ speaker 1 speaker 2 speaker 3 อะไรประมาณนี้นะครับ ปัดไปเลยครับ
0 นาฬิกา
อันนี้0 นาฬิกาปัดไปอีก
บันทึกมาตรฐาน สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบการถอดเสียงจากระบบ AI ของ Samsung Galaxy S24 Series ครับ จะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ลองดูผลงานนะครับ มักจะเป็นอย่างไรครับ จุลภาคช่องแก้ไข
<laughs> นี่ครับ ก็คือ
0 นาฬิกาบันทึกมาตรฐาน สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบการถอดเสียงจากระบบ AI ของ Samsung Galaxy S24 Series ครับ จะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ลองดูผลงานนะครับ มักจะเป็นอย่างไรครับ จุลภาคช่องแก้ไข
ก็ผมให้นะ ผมให้100%นี่ผมให้ประมาณสัก 80%ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าขนาดเราบันทึกสั้นขนาดนี้เขายังผิดประมาณนี้นะครับ ถ้าเราบันทึกยาวๆไม่รู้ว่าจะมีความผิดพลาดอยู่ประมาณไหนนะครับ ผมประเมินแล้วผมว่าให้ 80% เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ถ้าเขาอัปเดตมาคราวหน้านะครับ อาจจะเป็นท้ายเดือนหรือต้นเดือนมีนาคมนะครับ ก็หวังว่ามันจะใช้ได้ดีกว่าเดิมนะครับก็ให้เราถ้าเราอยากจะแปลนะครับ ก็ปัดมาครับ
0ผู้พูดสรุปเลือกแล้วการตรวจพบไอตัวเลือกเพิ่มเติมค้นหาปุ่มการแปลปุ่ม
การแปลลองเคาะเข้าไปดูดิ
ภาษาเป้าหมายจีน
ภาษาเป้าหมายจีนเราไม่เอาครับ
ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือกอังกฤษ
อังกฤษผมเลือกไว้ครับ
เลือกไว้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือกเพิ่มภาษายกเลิกแปล
ปัดไปหาคำว่าแปลนะครับจะมี
ยกเลิก
ยกเลิก
แปล
เมื่อกี้เราเลือกอังกฤษไปแล้วนะครับ ลองแปลดูนะครับ เคาะเข้าไปเลยครับ
บันทึกเสียง
ทีนี้ลองปัดไปฟังดูครับ
ค้นหาตัวเลือกตรวจพบเลือกแล้วการถอดสรุปแปลสอบไทยอังกฤษผู้พูดหนึ่ง0 นาฬิกาบันทึกมาตรฐานสวัสดีครับนี่เป็นการทดสอบการถอดเสียงจากระบบ AI ของ Samsung 0 นาฬิกาผู้พูดหนึ่ง
อ้าวทำไมไม่แปลให้ เดี๋ยวนะ
0 นาฬิกาบันทึก Standard Record Hello this is a test บันทึกมาตรฐานสวัสดีครับนี่0
อ๋อ
นาฬิกา
เขาจะมี2ช่องครับ เขาจะมี2ช่อง ช่องแรกคือต้นฉบับครับ
บันทึกมาตรฐาน Standard บันทึกมาตรฐานสวัสดีครับนี่เป็นการทดสอบการถอดเสียงจากระบบ
นี่ครับ
AI ของ Samsung Galaxy S24 Series ครับจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ลองดูผลงานนะครับมักจะเป็นอย่างไรครับจุลภาคช่องแก้ไข
แล้วปัดไปอีกช่องหนึ่งก็จะเป็น
Standard Record Hello this is a test transcript from the Samsung Galaxy AI System Gypsy Series. What if you want to take a look at the work ช่องแก้ไขปิดอยู่
ก็ ตัวบันทึกมาตรฐานเนี่ย หรือ Standard Record เนี่ยก็คือ เวลาเราเคาะบันทึกนะครับเสียง Talkback เราเข้าไปนั่นเองนะครับ เขาก็จะ บอกว่าบันทึกมาตรฐานนะครับ ลองปัดไปอีกดิ
ภาพเคลื่อนไหวของเสียงปัดซ้ายหรือขวาด้วย 2 นิ้วเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งที่เริ่มการเล่น
ปัดไปอีก ปัดไปอีก
25.9 วินาที
ปัดไปอีก
รายชื่อ bookmark ย้อนกลับ 5 วินาที เล่นปุ่ม
เล่นลองเล่นตัวอย่างย้อนหลังเมื่อกี้ครับ
การบันทึกปุ่มมาตรฐาน
นี่ครับ
เล่นปุ่ม
มันจะมีมาตรฐานอยู่นะครับ <coughs> แต่ผมคิดว่าผมพูดค่อนข้างชัดแล้วนะครับ
พักปุ่ม
สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบการถอดเสียงจากระบบ AI ของ Samsung Galaxy S24 Series ครับ จะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ ลอง ดูผลงานนะครับว่าจะเป็นอย่าง
เล่นปุ่ม
เขาจะมีมาตรฐานอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเข้าไปในตัวอักษรด้วยนะครับ ก็ว่ากันไปปัดไป
ไปข้างหน้า 5 วินาที เพิ่ม bookmark
ไปอีก
ย่อปุ่ม
หมดแล้วนะครับ
เพิ่ม bookmark ไปข้างหน้าเล่นปุ่ม
ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ ลอง เล่นกันดูนะครับว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ กับการใช้ AI นะครับ คือมีอะไรเพิ่มเติมนะครับจะมา บอกทีหลังนะครับถ้าโอกาสว่างๆนะครับวันนี้ก็ คงจะต้อง ไปแล้วนะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ